รูปรอเนาะ โอ้กำลังล้าปลาโดครับเด็กน้อยได้ยักโตแล้วบ่ ยังว่าได้เนาะล้าปลาโดเสียล้าปลาโดมันสิตกน้ำมันให้คอนอยู่นี่ สวัสดีครับพระเอกครับมื้อนี้มื้อนี้สิลาบปลาโดบ่ครับนี่
ค่ะ
นะลาบปลาโดให้กินเด้อ <laughs> สวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับบึงบากใหญ่เลยนะครับบึงโขงหลงนี่ก็ถือได้ว่าเป็นบึงที่ใหญ่มากๆเลยนะครับท่านใดที่เคยเดินทางมานะครับสำหรับมื้อนี้เส้นทางการเดินทางของผมนะครับผมจะเดินทางพาเพื่อนๆไปที่หมายลับของภูลังกานะครับก็เป็นสถานที่แห่งใหม่เลยนะครับการน้อยคนนักที่จะรู้จักสถานที่แห่งนี้นะครับก็อยู่บริเวณวัดธรรมชาติการามนะครับไปที่ถ้ำเพียงดินถ้ำเพียงดินนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับภูลังกานั่นแหละครับจะมีถ้ำนาคานะครับคล้ายกับถ้ำนาคาจะมีหินที่มีลักษณะกับเกล็ดงูเกล็ดป่านะครับจะงดงามซ้ำใดนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปเบิ้งกันนะครับ เคยไปถ้ำนาคาอยู่บ่
บ่
เป็นหยังอยู่นี่แท้ๆ
เคยไปแต่ภูลังกาค่ะ
เคยไปในภูลังกาบ่ภูลังกากับถ้ำนาคาก็อยู่มองเดียวกันเหมือนบ่
ถ้ำนาคาขึ้นบ่ไหว
อ่ะไปครับเดินทางไปนะครับระยะทางออกจากนี้กับบ่อไก่ครับประมาณเอ่อยี่ประมาณสิบกว่ากิโลนี่แหละครับเดินทางประมาณสักประมาณสิบห้านาทีก็ฮอดแล้วครับ เด็กน้อยกำลังตีปลาโดคนวะตีปลาโดนะครับอันนี้บึงโขงหลงครับบากใหญ่เลยนะครับตรงไปพุ่นกับเป็นเอ่อหาดคำสมบูรณ์นะ เอาละครับฮอดแล้วครับวัดธรรมชาติการามนะครับจุดที่ผมจะขึ้นไปบริเวณเอ่อถ้ำเพียงดินนะครับซึ่งเป็น หมายลับนะครับของทางภูลังกาอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ผมไม่เคยมาครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะครับส่วนมากนักท่องเที่ยวสิบ่ฮู้กันครับจะบ่ฮู้ว่ามีสถานที่งามๆจังสีอยู่ในภูลังกาอีกจุดหนึ่งนะครับสิเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวเดินทางขึ้นไปเบิ่งพร้อมกันเลยดีกว่านะครับบริเวณเทิงภูลังกานะครับ ไปครับไป เอาละครับตอนนี้ก็กำลังที่จะเดินทางนะครับขึ้นไปที่จุดที่บริเวณที่ มีหินลักษณะคล้ายๆกับเกล็ดงูเกล็ดป่านะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับแถวๆถ้ำนาคานั่นแหละครับตรงนี้เป็นวัด ธรรมชาติการามนะครับสถานที่ที่ว่ายังบ่เคยมีไผ ก็มีอยู่แหละ <laughs> แต่บ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับซึ่งจุดตรงนี้เป็นวัดครับ อันนี้พื้นที่วัดครับพื้นที่วัดทั้งหมดเลยครับใหญ่มากๆเลยนะฮะ
สี่ร้อยไร่
วันนี้ผมก็ได้ไกด์นะครับอ้ายอยู่กันเฮ้ย
เล็กครับเล็ก
พี่เล็กนะครับพี่เล็กนี่เพิ่น ติดต่อนะครับให้ผมมามาเบิ่งว่าอยากมาเบิ่งสถานที่เอ่อคล้ายๆกับถ้ำนาคาบอนะครับที่มีหินลักษณะคล้ายๆกับเกล็ดงูเกล็ดป่าซึ่งตรงนี้ยังบ่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็น เอ่อ ในโซนของวัดนะครับถ้าจะมาก็ต้องมาขอเจ้าอาวาสนะครับ ตรงนี้เป็นวัดเอ่อธรรมธรรมธรรมชาติการามนะฮะ มาครับเดี๋ยวย่างขึ้นไป
ไกลนำทางมา
<laughs> ไกด์นำทางเขา ครับนี้ผมได้หลวงพีนะครับเป็นคนนำทางนำนะครับ ซึ่งเส้นทางที่จะเข้าไปนี้คือเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็อยู่บริเวณ ติดกับแม่น้ำโขงเกือบฮอดแม่น้ำโขงครับแถวๆตำบลดงบังนะฮะ เบิ่ง อันนี้เป็นห้วย ห้วยธรรมชาติเนาะอันนี้เนาะ น่าจะเป็นบึงนะครับเป็นบึงที่ น้ำไหลมาจากทางภูลังกาครับ เห็นทางพี่เล็กบอกว่าทางขึ้นไปง่ายอยู่ครับทางขึ้นไปง่ายอยู่เพราะว่าบ่ต้องปีนอย่างหลายนะฮะแต่ จะหกนะยักน้อยนะครับเพราะว่า บ่ บ่ค่อยมีไผ่มานะครับบ่ค่อยมีไผ่เดินทางเข้ามานะฮะ มื้อนี้ก็ถือได้ว่า ดีมากๆเลยนะครับที่ผม ได้เดินทางมาที่นี้นะครับ กับสถานที่ แห่งใหม่นะครับ หินที่มีลักษณะคล้ายๆกับเกล็ดงูเกล็ดป่าคล้ายๆถ้ำนาคาเลยฮะ
จะใส่เอามาไว้ใส่ทางเดือนก็ได้
แต่ก็มีคนยางนี่โอ้ลึกกี่ต้น
เราจะไป เหยียบไม้ตรงนี้
ข้อเท้าหักเลยนี่ลงไปนี่ ยังต้องยางอีกนะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ เจ็ดร้อยหรือว่ากิโลนี่แหละฮะ
กิโลแล้ว
ประมาณกิโลนึงนะครับ ผมยางเข้ามาผมก็เริ่ม ขึ้น น่าจะเริ่มขึ้นภูครับเนาะไอ้เนาะเอเล็ก
เริ่มขึ้น ก็สูงขึ้นไป
เริ่ม เริ่มขึ้นภูแล้ว
ใต้ระดับนั่นนี่แหละ
เป็นส่วนหัวได้
อ๋อนี่บ่ครับ
มันจะเป็นแม่น เพราะว่าแต่มันอันนี้มันบังคือไอ้
ขึ้นเป็นเสือ
อ๋อ ขายส่วนหัวนะครับ นี่นี่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้หลวงพี่เพิ่นบอกว่า เอ็ดเป็นแปดเอาจากน้อยครับตรงนี้ คล้ายๆกับส่วนหัวนะฮะส่วนหัวของงูยักษ์ อันนี้ยังลกอยู่ครับยังหกอยู่
โอ้เริ่มแล้ว
เริ่มจะ เข้าป่าแล้วครับ เดี๋ยวเด้ออึ๊บ
เดี๋ยวที่พาทีม
อึ๊บ เอาลงมาครับ
หลังลง
ผมมีพี่เนนมานำองค์หนึ่งนะครับวันนี้
ไม่ต้องลงลง
มาอยู่ในวัดแน่นอนเลยครับ ครับพี่เนนลงมาเลยครับ อืม
ทางขึ้นไปชมวิว
อ๋อทางขึ้นจุดชม
เดี๋ยวขากลับ
ชมวิว
ขากลับ
เนี่ยเริ่มสังเกตเห็นหินประมาณนี้แล้วครับ
ขากลับค่อยขึ้นไปถ้ำก่อน
โอเคครับ โอ้ ถือว่า
เข้ามีเสือกเลยมาเลย
อืม ถือว่ากะ
คนเริ่มมาแล้ว
สมบุกสมบันนะครับ ได้เครื่องทางนะครับ
เดี๋ยวได้เมื่อยปะ
กะ กะโบเมยปันไดครับก็โอเคอยู่ เพราะว่าโบเมนทางลาดสั้นเนาะ
อ่ามันก็สั้น
มีทางทางขึ้นเขาจักหน่อยเลยกะ ลงเขานะฮะแต่ หน้าฝนนี่เพียงไหนไอ้แถวนี้
ฝนก็ลื่นเลยแล้ว
โอ้ค่อยว่าน่าจะมีน้ำไหลผ่านนะมองนี่
เก็บลำบากยิ่งคน
อ่า โอ้นี่ครับ หินเริ่มจะคล้ายๆกับถ้ำนาคาแล้วครับนี่ เดี๋ยวขึ้นอีกครับ โอ้มีต้นไผ่ ไผ่ยังไง ไปเอ็ดอัน
หลอกหลอยบ่
มากี่กอง อ๋อ ทางกับค่อนข้างจะ มุดมุดในจักหน่อยเด้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับ โอ้
ใกล้แล้วนี่ไปแล้ว เริ่มเห็นเป็นรูปร่าง
<laughs> กะสิมุดมุดขึ้นมุดลงสิแหละ โอ้ อันนี้ลงครับ โอ้ตรงนี้บอกให้ได้ออกกำลังกาย โอ้นี่ครับ
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่แล้ว
หิน ลักษณะคล้ายกับเกล็ดงูเกล็ดป่านะครับเริ่มปรากฏให้เห็นเพราะว่าจุดตรงนี้ กำลังที่จะขึ้นไปทางภูนะ เป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเห็น จุดตรงนั้นครับหกมากเลย เดี๋ยวเด้อ คล้ายๆกับหัวงูยักษ์นะฮะ คล้ายๆกับหัวงูยักษ์
มีถ้ำบ่
โอ้มีถ้ำบ่ โอ้นี่ครับ
โอ้ที่ อาจารย์ว่าที่มันมืด
นี่ฮะจุดนี้ คล้ายๆกับหัวงูยักษ์เลย แต่หกครับยังหกอยู่ เนาะ คล้ายๆกับหัวงูครับ หักแล้วก็ลงมานี่ ไกลแล้วเนาะ <laughs> อู้ หินแถวนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ครับ
น้ำตกบ่เลย
น้ำตกเนาะ อ่ะถือได้ว่าเป็นหมายลับอีกจุดหนึ่งของ อ่าถ้ำนาคาก็ได้ครับ หมายลับอีกจุดหนึ่งของภูลังกาครับ
แต่ตำนานเชื่อมโยงกันอยู่
จะมาเชื่อมโยงกัน
อาจารย์ไม่ว่า
แน่นอนครับ
เห็นว่าเต้าซองหิน
เฮ้อแต่ว่าเหมย <laughs> ทั้งเทิงครับ โอ้ ไปทางพุ่นบอกครับ โอ้ตรงนี้
มันจะได้ปีนเนาะ ว่าเข้าทางนั้นเหรอ
หิน สวยงามครับ
เข้าทางนี้ก็ได้เข้าทางนั้นก็ได้
น่าจะเป็นทางขึ้นตรงนี้เนาะ เอาละครับตรงนี้จุดตรงนี้คือหมายลับภูลังกาครับหมายลับที่ภูลังกานะฮะ
ถึงแล้วเว้ย
สีฮอดแล้วครับ โอ้โห เข้าก็จะเจอหินนะครับ คล้ายๆกับงูอยู่ด้านหน้าผมเลยครับต่อไปนี่แหละแม่นบอ โอ้ ทางเข้าเมืองลับแลครับ เอาละครับมาฮอดแล้ว จุดตรงนี้ บ่เคยมีใคร เข้ามากับเข้ามา โบกี้คนครับ สำหรับวันนี้กะเดินทางมาฮอดแล้วกับโบไกลซ้ำใดครับก็ถือว่า ทางมันหกนิดหน่อยนายเนาะ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบื้องครับ
บนยาก
นี่ฮะเข้ากันเริ่มจะเห็นเป็นอันนี้คือทางเข้าครับ คล้ายๆครับ ในภูลังกานะฮะก็อยู่ภูลังกาแหละ <laughs> กับภูลังกาคล้ายๆกับถ้ำนาคาครับ
นี่สำหรับ
โอ้โห ครับผม
สำหรับคน ตัวใหญ่เข้าไปได้นี่
อืมเรียบร้อยเลย
ต้องรอด
มีปากทางเข้าใหญ่อยู่
เออทางเข้าใหญ่อยู่
อ๋อ
ส่วนมากจะเริ่มเห็นแล้ว
นี่ครับอ๋อเริ่มเริ่มเห็นเป็นเกตแล้วเนาะไอ้เนาะ
เห็นจุดอยู่
นี่ฮะ
เอาไปช้าๆเก็บรายละเอียด
ครับผม
ครับ
ก็จะมุดเข้าไป แต่ผมว่านะไอ้ ตรงนี้ลึกลับกว่า
นั่นเลย
<laughs> ก็จะมุดเข้าไปแบบโอ้โหทางเข้านะครับนี่น้อยหนึ่งครับ นี่ฮะทางเข้าเนี่ย ไอ้มุดไปด้วย
อีกชั้นอีกสองชั้น
แล้วก็ อีพีสองชั้นเนาะ
อันนี้จะกลัวมั้ย
ครับพี่เนียนไปก่อนเลยครับ
เยี่ยม
เดี๋ยวให้พี่เนียนมื้อนี้ได้ลงพีกับพี่เนียนนะครับ เข้าไปเลย ทางฟงบากนี่ฮะ ไปครับบ้านนี้ผมจะพาเข้าไปมองแคบๆครับผมจะเข้าไปได้อยู่บอกเพราะผมโอ๊ตที่กระเป๋า โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ <laughs> โอ้ เข้าพี่ให้งามครับมันอ้อ อ้อ
ลม
อ้อ
มุมนี้บอกถ้าอ่านตอนแรกมันที่
ฮะ เอาเดี๋ยวบ้างครับ
แดงแดดส่องลง
นี่แหละเห็นบ่มองแจ้งๆเห็นบ่
โอ้โหข้างข้างในพุ่นเนาะ
โอ้โห
มันจะ
งามครับ
คือไฟเปิดเลย
สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ นี่ฮะ
ถ้า
เข้ามาจุดแคบๆ
ถ้าเป็นลำตัวก็หนึ่งสองสาม
คือซ้อนกันลงนะครับ
พี่กันแม่น
คล้ายๆว่าลำลำตัวเนี่ยจะคดครับ อันนี้ทางใต้สุด จากทางเทิงมากคุณครับ จะคดตัวลงมา เป็นเกล็ดงูเกล็ดป่างามครับ โอเคเอาขึ้นกัน โอ้สุดยอด ถามว่าหยะบอกกับบ่หยะดอกครับแต่จังสีแหละ อึ๊บ
อันนี้
อึ๊บ
ขี้ข้างคาวด้วย
โอ้ขี้ข้างข้าว
มอง
ฮึบ มีข้างข้าวอาศัยอยู่
เกาะอยู่นี่ มันก็มุมนี้
โอ้นี่นี่ แสงอาทิตย์ลงครับแม่นบ่ แสงอาทิตย์จะลงมองนี้
ลงนี้แต่
ประมาณจังโมงครับ
ช่วงสามโมงแมันบ่
สามโมงนี่
ลงนั้น
โอ้สามโมงแรง
มันจะเป็นแสงคือเปิดไฟเลย
ตรงตรงนี้จะแสงลงมันมันจะแจ้งเป็นแดงถ้ำนี่จะแดงเลยตรงสามโมงเนี่ยมันจะ
อืม โอ้ คุณครับโอ้โห
เป็นแสงเขา
โคตรลงไปเลย ผมว่างามครับ โอ้ สุดยอดเลยครับสถานที่แห่งนี้ ผมเกิดมาก็เพิ่งจะเคยมานี่แหละนะ
นี่ได้ รูปเสียนที่
ฮะ
นี่คือตานี่คือปาก
อ๋อ
บนมุมไกลๆลำตัว
ใส่ใส่ใส่ตาอยู่ใส่สี
ตานี่ครับ กำลังรับ
อ๋อรับตา แล้วก็ปะอยู่ตรงนี้เป็นเสียนคล้ายๆว่ามุดลงมาแล้วก็รับนะครับ เอาจังสีนะฮะ เริ่มตั้งแต่ลำตัวมาโค้งมาครับ โค้งมาทั้งปี ตรงนี้มายุดอยู่เสียนของ คล้ายๆกับเกล็ดงูเกล็ดป่า คล้ายๆกับพญานาคอะไรครับกับเสียนคล้ายๆเป็นรูปเสียนนะฮะมีดวงตารับอยู่นะครับอันนี้คือดวงตาครับ รับตาอยู่ตรงโซ่ตรงนี้เป็นปากครับ เป็นปากแล้วก็หัวรู้สึกว่าหัวจะ มารับอยู่ตรงนี้เนาะ มารับอยู่ตรงนี้คดอยู่ แล้วก็ อีก ลำตัวของอีก อันนึงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะคดขึ้นไปเลยครับ คดเกี่ยวขึ้นไปทั้งเทิง โอ้บทบทธรรมดาครับแถวนี้ เดี๋ยวผมไปเบิ่งอีกจุดหนึงครับตั้งหลวงพี่มันอยู่ หลวงพี่เป็นคนผู้ไทยบ่ครับ
เป็นผู้ไทยจ้ะ
ว้าโอ้ผมว่าสำเนียงคุ้นๆ <laughs> ผู้ไทยทางไหนครับผู้ไทยทางนี้บ่ฮะ
ไอ้อยู่ทางนี้แหละจะแต่ถ้าสายกับทางกาฬสินธุ์
โอ้ทางกาฬสินธุ์ นี้จะเข้าไป ในบริเวณที่ เป็นถ้ำนะฮะ จะเห็นหินนะครับลักษณะที่คล้ายๆกับเกล็ดงูเกล็ดป่า เบื้องรถครับขึ้นไปเทิงๆนะฮะ ที่ผมจะย้างถอยหลังเข้า มีหูน้อยๆเข้าไป โอ้น่าจะสุด
คล้ายๆเป็นช่องลับแล
สองรับแลเนาะเป็นประตูรับครับเป็นประตู มิติหนึ่งเลยนะครับเป็นประตู เป็นประตูมิติอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วพบว่าผมเข้ามาอยู่นี้ผมก็ถือว่าอ่า อีกเมืองหนึ่งเลยครับเป็นอีกเมืองหนึ่งเลย นี่แหละครับหมายลับที่อ่า ภูลังกาหลายๆคนบ่เคยมาแน่นอนนะครับเพราะว่าจุดนี้ น้อยคนนักนะครับที่จะเดินทางเข้ามาถึงนะฮะ นี่ครับผมใช้เบื้องอีมุมนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับ สุดเลยครับสุดเลยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ทำแห่งใหม่นะครับทำแห่งใหม่บริเวณ วัดธรรมชาติการามนะครับกะลักษณะหินกับเบื้องรถครับคล้ายๆกับอยู่ที่ถ้ำนาคาเลยนะฮะกะอยู่ในภูลังกาคือกันนะครับตรงนี้คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็ได้นะครับในอนาคตนะฮะ หลายคนอาจจะยังบ่เคยเข้ามาแน่นอนนะครับ ถ้าจะเข้ามาต้อง อ่าขออนุญาตนะครับเพราะพื้นที่นี้แห่งนี้เป็นพื้นที่สงฆ์นะครับเป็นพื้นที่ทางวัด ผมต้องย้างออกอีกทางหนึ่งครับอึ๊บอ๋อ โอ้
เบิ่งมุมนี้ด้วยป่ะนี่
นะครับ อึ๊บ โอ้โหมุมนี้ครับ อือ
สองฝั่ง
ยอดเลยครับ
สองฝั่ง
สองฝั่งเลยเนาะ
รูปร่างคือกันเลย
อืม
จะเป็นเหมือนประตูเข้า
เป็นคล้ายๆประตูเข้ากับประตูออก ไปไอไปไปเลย เนี่ย
ตรงมา
ทางออกครับจุดนี้ เข้าทางนี้ก็ได้ ใหญ่อยู่โอ้โห
เข้าทางนี้
ทางเข้าทางนี้ใหญ่เมื่อกี้เข้าทางนี่น้อยครับ อึ๊บโอ้
ทางนี้พวกเขาอยากให้มา
อืม
แตก แตกมันอันตราย
หินแตกเนาะ
อืมแตก
อืมหินมันแตกครับ
ผ่าเข้า
เส้นนี้ก็เลยบ่อยากให้ นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาครับหินจะแตกนะครับต้องระวังนิดนึง นะครับ เป็นลักษณะของก้อนหินก้อนหินที่พร้อมที่จะล่นลงมาตลอดได้เวลาครับนี่ฮะ ทางเส้นนี้ก็เลยบ่ให้เข้ามาให้คลายสิหล่นได้ระวังเลย <laughs> ไปเจ้ายางไปก่อนชมวิวของเทิงครับ แถวนี้ก็ยังมีจุดที่ จุดที่ให้ไปชมบรรยากาศนะครับที่อยู่ข้างเทิงนะฮะโอ้อันนี้คักไป
อืมนี่นี่เป็นจุดนี่เป็นเกต
นี่ก็เป็นเกตเป็น
เหมือนหัว
เกลียวเลยเป็นหัวยืนออกมาครับ อ๋อ แล้วแต่ไผ่สีเบิ้งครับ หลากหลายเลย แต่หินนี่ล้วงลงมาตลอดเลยครับ
เดี๋ยวจะไป
ไม่บ่ทานเลยเนาะ <laughs> ดูนะพี่ดิแอมพี่
มันต้องได้ดึงออกกันได้นี่
ดึงดึงเจ้าขึ้นไปก่อน
เปลี่ยนโอ้ก่อน มามาเน้น เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จะดึง
ระวังนะ
ก้าวไปแล้ว
ได้ยินบ่ติดกางเกง
ครับมันมีบ่อนนี้ มีบ่อนครับ
เดี๋ยวมันก้าวยังไม่ได้จริง
ทางขึ้นก็จะยะเนี่ยครับ ถ้าดีๆแน่กะเอ็ดเป็น บันไดขึ้นครับแต่อันนี้บ่มีครับบ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยวครับ มา ดึงค่อยเนี้ย
แล้วก็ดึงต่อ
เอาจับกล้องค่อยนะเอาจับจับ ถ่ายนะ โอ้ เดี๋ยว โอ้โห ผู้ใดสิมาพัฒนาบันไดให้เนาะ
นะครับมันดำก็พัฒนา
นี่ฮะทางเข้าก็ยังซี่แหละครับ จุดนี้คือจุดชมวิว อึ๊บ
คือโหดจัง
โอ้โห ไปทางทีมพี่เนี่ย แล้วลงได้ป่ะนี่
ลงทั้งไม่
ลงทางบน
ลงหาง่ายกว่านี้อยู่
โทษโทษโทษ
จะมาอยู่ จะเคยขึ้น โอ้โหเคยขึ้นเลยทางนี้ ไม่ยากเนาะ
ฮึบ อ๋อ
วันวันหินสามวันนะตัวนี้
โอ้ งามงามท่านคุณเฮ้ยบัตรนี้ <laughs> ปานหินสามวาดเนอะบัตรนี้
แหม หน้าฝนมาอะไรเด้อแบบนี้
หน้าฝนมาบ่ได้ครับ มาผมไปก่อนครับพี่เนียน เอาพี่เนียน
ปูง่ายขึ้นไป
ต้องไปขึ้นห้อง ไปขึ้นบันไดวัดวัด
โอ้ต้องไปสิ ไปทำ
มาครับพี่เนียน โอ้ โอ้โหขึ้นมาเนี่ย คือมันขึ้นสวรรค์ครับ โอ้โห โอ้โห
นี่ก็เป็นช่องที่เป็นถ้ำในห้อง
ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
เออนั่นแหละ หลังถ้ำ มันแข็งแรงอยู่สะพานนี่
ไปเหยียบรถรถข้ามเอา สบาย ถ้ามันมีค่ามื้น
อ๋อโดดโดดข้ามอ่ะเนาะ
ข้าวมันจะเหยียบ ลงไปนี่
ได้อยู่มั้ย ฮึบฮู้ ฮู้ ลงแต้นเป็นเหวครับก็เป็นมองที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
เป็นถ้ำอ่ะ
น้องภาพผมไหมผม ผมผมบุญจะได้
นั่งพักก่อนบ่ครับ
ผมผมก็ได้ผมผมใหญ่
โอ้ครับ
ไปผมบุญก็ได้
ไปซะ ฮึบโอ้โห เอากะ ฮึบคือกัน มีนักท่องเที่ยว เข้ามาหลายอยู่ครับหลวงพี่
ก็ไอ้ช่วงนี้บ่บ่ค่อยมีมาช่วงแรกๆโดนๆสิมีมาดอก
บ่ค่อยมีเนาะ สำหรับ สำหรับคนที่มีกับคนที่ฮูอีหลีนะครับ
แม่นจ้ะ
คนที่บ่ฮูกับเบิร์ดชิดครับ มาจากข้างนอกกะ
นี่นี่มาจากสมุทรปราการบ่สี่ห้ารถรถตู้เคยมาเทื่อหนึ่ง
อ๋อ ก็มาอยู่ครับนักท่องเที่ยวก็มาอยู่แต่จะบางตามากค่อนข้างจะบางตามาก ทางที่ทางเข้าผมบอกไว้ก่อนว่าเข้าง่ายมากครับ เข้าง่ายมากคือเมื่อกี้นี่แหละครับ <laughs> นั่งพักก่อนครับสักหน่อย นี่คือจุดชมวิวนะครับบริเวณถ้ำเพียงดินนะฮะถ้ำเพียงดินกับตรงที่มีหินคล้ายๆกับเกล็ดงูเกล็ดป่านี่แหละครับขึ้นมากับบ่บ่ง่ายปานใดครับแล้วก็บ่ยะซ้ำใดสามารถมาได้นะครับเข้าทางวัดเอ่อธรรมชาติการามนะฮะ นี่จุดชมวิวครับงดงามมาก แม่น้ำโขงนี่ทางไหนไอ้
พูด
โอ้ทางโขง
นะครับตั้ง
โขงนะพุนครับโขงนะพุน
เดี๋ยวภูเขาอันเล่าแล้ว
โอ้ทางพุนครับ
อันมัวมัว
ไกลพุนฮะ
ฟังอยู่ภูลง
อ๋อบึงโขงหลงทางพี่ไปบึงโขงหลงครับ ทางพี่ปีนขึ้นไปทาง ภูลังกา
ถ้าฟ้าเปิดมันสิเหลียวเห็นภูงัวเห็นปะครับ
เห็น
อ๋อ
ยามฝน
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกจุดนี้ <coughs> อ๋อนี่ครับถ้ำเพียงดินนะฮะตัวนี้เห็นไหม
แม่น
ถ้ำเพียงดินนะ
ทำที่ของลง
ทางลงมาเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวยังใด ลุงพีเพิ่นจะพาลงแล้วครับเฮาก็ต้องลงตามลุงพีนะฮะ ไปเบิ่งทางลงครับทางลงนี้ง่ายครับเมื่อกี้ทางขึ้นทางจะยะ ความจริงขึ้นกับลงกับมาทางเดียวกันก็ได้ครับถือว่าบ่ยากบ่ง่ายครับ ที่นี่แหละครับภูลังกานะครับก็ยังเป็นมหัศจรรย์ภูลังกาอีกคือเก่านะครับที่บริเวณถ้ำเพียงดินนะครับถ้ำเพียงดินเข้ามาทางวัด ธรรมชาติการามนะครับ search ใน จี พี เอส ได้ครับ แถวๆตำบลดงบังนะฮะ กะท่านใดที่ยากมากอะลองมาเบิ่งครับงดงามมากๆแล้วก็มาสัมผัสกับธรรมชาติผมว่าบ่แพ้มองใดแน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่นี่กับภูลังกาคือกันนะฮะ ภูลังกาก็โอ้โหมี หินงามๆผมว่าเต็มภูเลยนะครับ จุดนี้ก็ผมก็ได้ ทางพระกับทางเนนนะครับพาเดินทางเข้ามานะครับ นี่ฮะ นี่คือทางลงนะฮะ โอ้ธรรมชาติ เขียวขจีเลยครับเขียวนะ โอ้ เรียบร้อยครับลงมาแล้วนะครับจากถ้ำเพียงดินเมื่อกี้กะปุไก่ปันไดครับสนใจมากก็เดินทางมาได้นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ กำลังดีอยู่นะครับแดดกะ กระปิดกระปอยมีเมฆมาบังนะไอ้เนาะขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้พี่เล็กนะครับ พี่เล็กครับกะ เอ่อพามานะครับเป็นคนนัดนัดให้ผมมานะครับมื้อนี้กะกับหลวงพี่นะครับหลวงพี่หลวงพี่ไปแล้วครับหลวงพี่ไปแล้ว
สุดยอดสุดยอด
นะฮะ ที่ ที่พาพวกผมนะครับ เดินทางขึ้นไปกันหอบอยู่นะครับก็เมื่ออยู่เตรียมน้ำไว้จะแพ็คนึงนะครับ แล้วก็มาติดต่อกับเอ่ออยู่วัดนี่แหละนะครับ กับเนนกับพระนะครับเจ้าอาวาสอยู่วัดนะครับ ว่าขอขึ้นไปเบิ่งบริเวณเอ่อ ถ้ำเพียงดินนะครับ ก็สามารถไปได้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ ขออนุญาตปิดทริปการเดินทางนะครับ ที่บริเวณภูลังกาเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บรรยากาศงดงามนะครับ นี่คือวัด ธรรมชาติการามนะครับ เบิ่งบริเวณรอบๆครับ